เอาล่ะ ตอนนี้ก็มาเล่านะ ก็ว่าขึ้นรถไฟผิดมาลงเกินสถานี แล้วก็จะขึ้นกลับต่อไป แต่ว่าเพื่อนที่เราจะไปเยี่ยม เขาช่วยติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่ทางรถไฟ แล้วเขาก็ประสานงานกัน ป้าก็เลยลงมาจากรถไฟก็เจอพนักงานรถไฟเลย เขาก็บอกใช่คุณใช่ไหม แล้วก็บอกว่าใช่ แล้วเขาก็บอกคุณมารอตรงนี้ เดี๋ยวรถไฟคันต่อที่เขาจะมาทางด้านนี้ เขาก็ชี้สถานที่แล้วป้าก็จะขึ้นตรงนี้ แล้วก็ขึ้นกลับไปที่สถานีที่ป้าเลยมา เขาก็บอกระวังให้ดี แล้วก็คุณรอแค่พอถึงสถานีที่เขาจะจอดต่อไปอันเดียวคุณลงเลยนะ เขาก็มาย้ำป้าสองรอบ <laughs> แสดงว่าเขา ยังไงอะ ก็คือ ใส่ใจใส่ใจใส่ใจดีมาก ๆ เลยกับอะไรเงี้ย ความช่วยเหลือ เออเขาให้ความช่วยเหลือดี โอเคดูดอกไม้แล้วกัน เสียงป้าสั่นเพราะว่าหนาว หนาวมาก นี่มีแดดนี่หน้าร้อนนะ ป้าถึงบอกว่าป้าขี้หนาวมาก ๆ เลย นี่จับโทรศัพท์แล้วมันสั่นมากเลยอะ <laughs> ไม่ใช่สั่นกลัวนะ หายกลัวแล้ว แต่ว่า เออ มันสั่นมาก แต่ว่าการขึ้นรถไฟผิดพลาดนี่ ต้องมีสติแล้วก็ไม่ต้องกลัว แล้วก็มันก็แก้ไขได้อยู่แล้วนะ เออ แต่ที่ดีที่สุดคืออย่าเผลอเลอ อย่ามัวแต่ห่วงเล่น <laughs> โอเค